สวัสดีครับ srisiam สืบคลื่นนะ คลิปนี้นะ มาตามกันต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วนะ รวมถึงในไลฟ์วันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยนะ ว่าหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย บี ซี มีการย่อลงมานะ เออ ต้องบอกว่าลงมาให้แค่แสนสองเรียกว่าย่อนะครับ ยังไม่ทุบนะ เออ ต้องมาตามกันต่อนะ ว่าหลังจากที่ย่อมาเมื่อวานแล้วเนี่ย อาการจะเป็นยังไงต่อเนาะ เออ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะ แต่ก่อนจะไปกันเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ไม่แนะนำให้เทรดตามนะ ใช้ดูเพื่อความบันเทิงล้วนนะครับ มาดูกันต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะ บี ซี ดีกลับขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทำ all time high นะ ที่โซนประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ดอลลาร์เนาะ แล้วก็มีการย่อมาให้นะครับ หลังจากนั้นก็ย่อตัวไปเนาะ เออ มุมมองที่เรากำลังตามอยู่ตรงนี้เนี่ย ในฝั่ง wave chart เออลองตามในฝั่งของการเป็นการตามเทรนด์ขึ้นมาดูเนาะ เพราะว่า บี ซี ชุดนี้ที่ส่งขึ้นมาจากโซนหลุม หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน ดอลลาร์เนี่ย มีอาการขึ้นมาค่อนข้างชันนะ แล้วก็เร็วมากนะครับ เออ มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่จะเป็นมุมมองของการทำ wave สาม extension เนาะ เออ ถ้าดูจาก Fibo ตัว extension ชุดนี้เนี่ยที่ตีเอาไว้รอไว้แล้วเนี่ย จะเห็นว่าขึ้นมาติดโซน Fibo หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด พอดิบพอดีเลยนะ ก่อนที่จะย่อลงมาให้นะครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยก็มีการ เอ่อ ย่อลงไปอีกชุดหนึ่งเนาะ เออ หลุด หนึ่งแสนสองหมื่น ลงไปแล้วก็ดึงกลับนะ เออ ดึงกลับอย่างไวเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องไปตามดูกันต่อนะว่าชุดภายในเนี่ยมันพอจะจบมุมมองอะไรได้บ้าง แล้วพอที่จะกลับตัวให้เราตามกันต่อได้ไหมเนาะ เออ ตรงนี้เนี่ย สี่ชั่วโมงที่เราตามอยู่เนี่ยจะพอมองได้เป็นมุมมองการทำสามสวิงนะ ลงมาทำ A ขึ้นไปทำ B แล้วก็ทุบลงไปชุดหนึ่งนะครับ มุดลงไปทำ C เนาะ ก่อนที่จะ reject กลับขึ้นมานะ แหมต้องบอกว่าปาด Fibo สามสิบแปด ที่ทำกรอบสีขาวรอเอาไว้เป็นนิดเดียวเองนะ เออ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ กลับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะว่า เออ ชุดภายในเนี่ยพอตามอะไรได้บ้างเนาะ ลอง drop เข้าไปดูกันสักหนึ่งชั่วโมงเนาะ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเห็นแล้วเนาะว่าแรงซื้อเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าในฝั่งของขา C เนี่ย อาจจะต้องระวังหน่อยนะ ในมุมมองของการที่จะจบ C กันสามสวิงแบบนี้เลยหรือเปล่าเนาะ รหัสห้าในขา C เนี่ยเราไม่ได้เทรนนะ กลายว่ามาแอบจบสามสวิงแบบนี้ไปงงๆก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถึงโซนแนวรับแรกแล้วเนาะ เออ ตอนนี้ก็ reject กลับขึ้นมานะ ทีนี้ต้องมาตามดูหน่อยนะ ว่าถ้าจะกลับขึ้นมาข้างบนได้เนี่ย จะกลับไปท่าไหนได้บ้างนะครับ เออ หนึ่งชั่วโมง reject มาเนาะ อาจจะว่าเป็นชุดเด้งหลังจากการปรับจบ C นะครับ มีโอกาสที่จะไปตามมุมมองของการทำสามสวิงกันต่อเนาะ เออ ถ้าชุดนี้เนี่ยในมุมมองที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย ชุดเนี้ยชุดพักตัวในชุดที่กำลังเลื้อยอยู่ตรงนี้เนี่ย มีมุมมองของการขึ้นมาทำความเป็น เอ็ม สอง หรือได้ชุดในการพักตัวแบบเป็น non direction เนาะ ในภาษาเว็บที่เราเรียกกันนะครับ เออ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องไปตามหน่อยนะว่าถ้าราคามีการ reject กลับขึ้นมา แล้วมีการย่อมาไม่หลุด low ชุดนี้เนี่ย เออ แล้วจะมีการส่งราคากลับขึ้นไปได้ไหม อืม ตรงนี้ต้องมาตามดูนิดนึงเนาะ ว่าถ้าชุดนี้เนี่ยมีอาการเลื้อยๆเลื้อยๆแบบนี้เนี่ย ระวังนะ ไอ้ขา C ที่ตามอยู่เนี่ย สามสวิงจะจบไปแล้วนะครับ เออ มุมมองชุดนี้จะเป็นมุมมองของการที่ราคาปรับจบแล้ววิ่งไปใน มุมมองของการเป็น direction ใหม่อีกชุดหนึ่งที่ส่งกลับขึ้นมาข้างบนนะเออสำหรับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจจะลองพิจารณาตามชุดย่อชุดนี้ก่อนเนาะไปรอดูนะว่าโซนดีๆตาม Fibo ที่เราติดตามไว้เนี่ยโซนไหนได้บ้างนะครับเอออาจจะมีโซนสักประมาณ Fibo ห้าสิบ หกสิบจุดแปดผมมองว่าชุดนี้ให้ย่อมาแค่นี้พอนะถ้าลึกกว่านี้เนี่ยดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับเออไปดูกันต่อเนาะว่าถ้าปรับจบมาเนี่ยจะไปตามอะไรกันดีเนาะลองพิจารณาตามสามสวิงง่ายๆก่อนก็ได้เนาะเออ reject ขึ้นมาทำ เอ็ม หนึ่ง นะครับย่อมาทำ เอ็ม สอง แล้วก็ดันขึ้นไปทำ เอ็ม สาม นะชุดนี้ลองตามสามสวิงดูเนาะมีเป้ากาวให้สองชุดนะครับเออชุดแรกเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะในโซน Low A เนาะโซนประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ถ้าราคาจะ reject กลับขึ้นไปได้เนี่ยชุดนี้ควรเห็นการดันราคากลับขึ้นไป test ด้านบนหรือไป test แนวต้านด้านบนได้แล้วนะครับแต่อีกมุมมองนึงเนี่ย คือขึ้นมา test กรอบเดิมนะที่เราเป็นมุมมองของการตามเทรนเอาไว้นะครับโซนสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด เมื่อเทียบกับ เอ็ม หนึ่ง เนาะเออ เอ็ม สาม ยาวๆแบบนี้ระวังจะไปเจอเทรนเนาะและที่สำคัญ ดันขึ้นมาเบรกแนวต้านตรงนี้ได้แล้วมุมมองนี้ต้องไปตามต่อนะว่าจะได้ ร้อย A หรือว่า หนึ่งร้อยสี่จุดแปด นะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะหลังจากที่ถ้าราคา reject กลับขึ้นมาจริงๆเนี่ยมุมมองโครงสร้างภาพใหญ่เนี่ยเราพอจะตามอะไรได้บ้างออกมาในสี่ชั่วโมงอีกสักรอบหนึ่งนะครับถ้าราคา reject กลับขึ้นมาสามสวิง A B C ชุดนี้มีโอกาสจบไปแล้วเนาะตรงนี้เนี่ยถ้าชุดภายในมีโอกาสในการดันขึ้นมาเป็นเทรนด์แล้ว มีการ sideway อยู่ในกรอบยังอยู่ในกรอบอยู่นะกรณีที่ราคาอยู่ในกรอบเนาะตรงนี้เนี่ยระวังนะว่าไอ้สามสวิง A B C ตรงนี้ที่ลงมาจบเนี่ยยังไม่ไปนะครับยังไม่ใช่ เอ็ม สี่ นะโครงสร้างในภาพใหญ่จะตามสามสวิง ในอีกชุดดีกรีหนึ่งซ้ำไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเออมีโอกาสลงมาไหมที่จะทำ A ขึ้นไปทำ B ลงไปทำ C ใครที่เทรด sideway เนี่ยเจอชุดแบบนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่จะเข้าไปเล่นนะตรงนี้ต้องมาตามดูกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยราคามีการ reject กลับขึ้นมาจริงๆได้เนี่ย จะสามารถเบรกกรอบ sideway ชุดนี้แล้วขึ้น ดันไปส่งต่อราคาด้านบนได้ไหมนะครับอืมแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยระวังนะว่าจะเจอการ sideway อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งก่อนที่จะไปต่อนะครับอืมตรงนี้เนี่ยไปตามสามสวิงภายในก่อนเนาะมุมมองภายในตรงนี้ฝั่ง sideway ค่อนข้างหลากหลายนะครับถ้ากรณีที่ราคาตรงนี้ปรับเลื้อยนานมากๆเนี่ยระวังนะว่ามันอาจจะไม่จบแค่ A B C นะตรงนี้ไปไหนได้บ้างโอ้เป็นได้เยอะแยะเลยนะครับเออ เอ็ม สี่ ตรงนี้พักตัวเนี่ยถ้าใช้เวลานานระวังว่าจะไปเจอ A B C D E ต่อออกมาในมุมมองของการที่ราคาปรับพักตัวใช้เวลานานนะครับตรงนี้เออเพราะ เอ็ม สอง ใช้เวลาน้อยไปแล้วเนาะแต่ว่าปรับลึกพอสมควรตรงนี้ แต่ต้องตามมุมมองเงื่อนไข alternation rule ประกอบหน่อยนะครับสำหรับสาย wave นะเออตรงนี้ ได้หมดนะถ้าราคามีการ sideway อยู่ในกรอบเนี่ยขอให้เป็น sideway นะเออระวังนะว่าจะมีชุดส่งชุดถัดไปนะครับอันนี้ต้องมาตามดูนะอาจจะเป็น triangle แบบนี้ต่อไปอีกชุดหนึ่งแล้วก็ค่อยไปก็ได้นะครับอืมทีนี้ไปดูเป้ากาวสักหน่อยเนาะสมมุติว่า กรณี เอ็ม สี่ จบ ในโซน สามสิบแปดจุดสอง ตรงนี้เลยเนี่ย เอ็ม ห้า จะไปได้ไกลแค่ไหนนะ กรณีที่ขึ้นไปทำ เอ็ม ห้า นะครับ วัด Fibo Extension เนาะ วัดจาก สอง ขึ้นไปทำ สาม ย่อมาทำ สี่ นะ หลักๆที่เราตาม เอ็ม ห้า อยู่เนี่ย ก็จะมีอยู่ สองสาม โซนนะ ไม่กี่โซนหรอกนะครับ เออ โซนแรกก็เป็นโซนคลาสสิกนะ ให้ Fibo ห้าสิบ อืม ส่วน โซนที่เจอบ่อยเนี่ย เออ มีโอกาสนะ ถ้า เอ็ม ห้า แรงซื้อเยอะหน่อยนะครับ อาจจะมาเจอโซนนี้นะ โซน หกสิบจุดแปด และก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก ต้องมาตามดูนะว่าถ้าส่งขึ้นไป เอ็ม ห้า จริงได้เนี่ย จะไปจบที่กรอบไหนได้บ้าง เออ เรียกว่าจะทำ พี โอ ไอ คร่าวๆไว้ สอง โซนให้ติดตามกันนะครับ อืม หลังจากนี้ต้องมาติดตามกันต่อนะว่าถ้าข้างใน low time frame เนี่ย โอ้โห กำลังซิ่งเลยนะ เออ มีการ ดีดกลับขึ้นไปชุดนี้ได้เนี่ย จะไปในมุมมองไหน จะไปเลย ก็คือกรณีที่ราคาเบรกกรอบด้านบนขึ้นไปเนาะ หรือว่าจะยังไม่ไป คือการที่ sideway ต่อตรงนี้ เออ ตรงนี้ต้องไปตามกันต่อนะครับ สำหรับมุมมองของ บี ซี นะ มาดูต่ออีกสักตัวหนึ่งนะ เรียกว่าเป็นของแถมต่อจาก บี ซี นะ ที่เราตามเป็นปกตินะครับ สำหรับ Ethereum นะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ทรงดีนะ ฟอร์มดี โอ้โห วิ่งดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็ทรงสวยด้วยนะ สำหรับสาย swing trade ผมว่าได้พอได้ค่าข้าวกันบ้างแหละเนาะ ฝั่ง Ethereum ที่ตามมันอยู่เนี่ย หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คลิปก่อนนะ ที่เรามองว่าตรงนี้มีโอกาสจะจบได้แล้วนะ ชุด sub wave ภายในขา C ก็พอจะครบแล้วนะ ย่อมาทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาจบ C ได้เนี่ย สูบวิ่งจริงนะครับ เออ โซนนี้วิ่งขึ้นมา test โซนแนวต้านเดิมนะ ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กับอีก หกสิบ ดอลลาร์กลมๆนะ เออ แล้วก็มีการย่อลงมาตรงนี้เนี่ย ไอการย่อชุดนี้คล้ายกับ BTC นะ เรียกได้ว่าแทบจะตามปริ้นกราฟไปด้วยกันกันเลยทีเดียวนะครับ โซนนี้เนี่ยย่อลงมาเนี่ย อาการย่อตรงนี้เนี่ยย่อมาทำสามสวิงนะ ชุดภายในอาจจะมองเป็น A B C ตรงนี้เนี่ยพอจบได้แล้วนะ เออ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมาด้านบนนะครับ กลับมา test แนวต้านเดิมหรือมีการย่อนะ มุมมองภายในชุดในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคล้ายๆกับ BTC นะ ว่าถ้าชุดนี้มีการย่อมาไม่หลุด low เนี่ย โอ้ให้ หกสิบจุดแปด แล้วด้วย มีการเด้ง ย่อไม่หลุด low นะ มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะทำชุดส่งราคาในการเด้งต่อไปอีกชุดหนึ่ง ตรงนี้ น่าสนใจนะ อาจจะต้องมาติดตามกันหน่อยนะครับ อาจจะพิจารณาตามง่ายๆในการตามสามสวิงง่ายๆ ท่าประจำท่าเดิมที่เราตามกันมา อย่างยาวนานนะครับ เออ ไปตามสามสวิงง่ายๆก่อนนะว่าไอ้ชุดนี้ถ้าเด้งขึ้นไป เอ็ม สาม เนี่ย เอ็ม สาม จะไปได้ไกลแค่ไหนนะ จะไปให้ร้อย of A หรือจะได้กลับตัวขึ้นไป test โซน หนึ่งร้อยสี่จุดแปด ด้านบน ตรงนี้ต้องไปตามมันต่อนะ ทีนี้ไปดูมุมมองในภาพกลับไปสี่ชั่วโมงอีกสักนิดนึงนะครับ ว่าเออตรงนี้เนี่ยมันจบเนี่ยมันจบ A ได้ไหม แล้ว มันจบ A ตรงนี้หรือมันจบ เอ็ม สอง เช็คง่ายๆนะเหยียบ Fibo ต้องใช้ Fibo เวลามาช่วยสักนิดหนึ่งนะครับมัน trend base flip time นะวัดจากศูนย์ถึงหนึ่งนะครับแล้วก็วางเอาไว้นะเออจะเห็นว่าชุดนี้ราคาลงมาให้ห้าสิบแล้วนะโซน Fibo ราคานะครับแต่ว่าเวลาเนี่ยยังไม่ผ่าน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้สำคัญนะระวังนะว่าไอ้ชุดที่ลงมาสามสวิงชุดนี้เป็นการลงมา complete ของสวิงแรกของชุดพักตัวหรือว่าเป็น A นั่นเองนะครับหลังจากนี้เนี่ยราคาจะมีการเลื้อยต่อนะขึ้นไปทำสามสวิงเหมือนเดิมนะ โดยการขึ้นไปทำ B นะครับเออมุมมองนี้เนี่ยเป็นมุมมองของการตาม B of Fat เรียบร้อยแล้วนะเนื่องจากว่าขา A เนี่ยเราได้เงื่อนไขของการทำสามสวิงมาให้นะครับอืมเป็นรหัสสามลงมาเนาะเป็นชุด correction สามสวิงพักตัวลงมาจบสามส่งแบบนี้นี่เองนะครับอืมตรงนี้ก็มาตามต่อนะว่ามีโอกาสไหมที่ราคาจะดันขึ้นไปดันขึ้นไปในมุมมองไหนได้บ้างล่ะชุดสามสวิงภายในเมื่อกี้ที่เราตามเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่ไปเจอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นมาจบ A นะครับชุดนี้นะเทรนที่จบเนี่ยเป็นแค่เทรนชุดย่อยๆของ Sub Wave B นะครับ ลงมาทำสาม A B C จบเนาะขึ้นไปทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจบ A ย่อมาทำ B แล้วก็ดันขึ้นไปทำ C ต่อเพื่อไปจบ B สีส้มในดีกรีนี้นะมุมมองนี้ต้องไปตามหน่อยนะครับว่าถ้าราคาขึ้นไปตรงนี้ได้จริงๆเนี่ย หรืออาจจะไปตามสามสวิงชุดภายในในสีฟ้าชุดนี้ประกอบด้วยก็ได้ถ้าชุดนี้เป็นชุดพักตัวจริงๆเนี่ยได้ A B C ชุดนี้ต้องบอกว่าถ้าราคาย่อมาทำขา C อย่าให้พลาดนะจ๊ะเออสายเวฟน่าจะรอสวบขา C กัน เหมือนเช่นเคยนะครับ Ethereum ทรงดีนะเออทีนี้เรามาดูเป้ากาวสักนิดนึงนะเหมือน BTC เมื่อกี้นะครับว่าถ้าราคาเนี้ยปรับจบ เอ็ม สอง ได้เนี่ย แล้ว เราจะกาวถึงไหนได้บ้างแม่สำหรับสายกาวจะถูกใจตอนนี้นะครับวัดง่ายๆนะตามสามสวิงนะครับเออสีเหลืองขึ้นมาชุดนี้ทำ เอ็ม หนึ่ง นะย่อมาทำ เอ็ม สอง ขึ้นไปทำ เอ็ม สาม นะครับกรณีที่มุมมองราคาชุดนี้ส่งขึ้นมาเป็นเทรนเนาะเออแล้วกลับตัวขึ้นไปวิ่งไปเป็นเทรนได้เนี่ยพอจะตามมุมมองไหนได้บ้างมุมมองสีขาวในภาพใหญ่เนี่ยชุดนี้มองเป็นการตาม เอ็ม ห้า นะครับดังนั้นสีเหลืองชุดนี้จะเป็นชุดย่อยของ เอ็ม ห้า ที่เราตามแล้วเนาะแต่ลองตามสามสวิงไปก่อนนะดันขึ้นมา เอ็ม หนึ่ง ย่อมาทำ เอ็ม สอง ขึ้นไปทำ เอ็ม สาม วัด Fibo Extension ดูนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะสมมุติคร่าวๆแล้วกันว่า เอ็ม สอง เนี่ยลงมาจบให้สักโซนประมาณห้าสิบสมมุติไปก่อนนะเพราะเรายังไม่เห็นขา C นะครับตรงนี้เนี่ยโอ้เป้ากาวแรก Ethereum ถ้าดันร้อย of A ขึ้นไปได้เนี่ย ต้องได้ชุดนี้เป็นชุดพักตัวก่อนนะแต่ถ้าดันร้อย of A ขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยเป้ากาวเป้าแรกประมาณ ห้าพันสองร้อย นะโอ้เรียกได้ว่าสุดปอดนะครับเออแต่ว่ามุมมองนี้เป็นแค่มุมมองกาวเท่านั้นนะจ๊ะติดตามสามสวิงภายในประกอบด้วยนะครับเองต้องไปตามดูแล้วนะว่าถ้าขึ้นมาจบตรงนี้ได้เนี่ยมีโอกาสไหมที่เอาแค่เป้ากาวเป้าแรกพอนะสามสวิงโซนนี้นะครับร้อย of A อยู่นี่นะเออนี่ต้องไปตามต่อนะว่า เอ็ม สาม ชุดนี้หลังจากการปรับจบ C of เอ็ม สอง ในมุมมองที่เรากำลังตามอยู่เนี่ย พอที่จะไปได้ถึงไหนได้บ้างสำหรับมุมมอง Ethereum เนี่ยต้องฝากให้เพื่อนๆไปติดตามกันต่อด้วยนะก็เรียกได้ว่าคลิปนี้เอามาฝากกัน สั้นๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับมุมมองของทั้ง บี ซี แล้วก็ Ethereum นะ เออ ถือว่าทรงสวยอยู่นะ ช่วงนี้นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีมุมมองไหนที่น่าสนใจบ้างสำหรับทั้ง สอง ตัวนะครับ หรือว่าเพื่อนๆถ้ามีคนไหนสนใจ อยากให้ผมส่องเหรียญตัวไหน ดูตัวไหนต่อ สามารถพิมพ์ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เหมือนกันนะ เออ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาติดตามด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปถัดไปเนาะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ